สิไปสิมา แต่ว่าก็เชื่อว่า
เอาล่ะ
มันมี
สวัสดีครับพี่น้อง
นะครับ
มื้อนี้มาแต่หาปูหาปลาครับ
ช่องทางในการที่ท่านจะ
อันนี้บ่แม่นผมเด้อไปหา อันนี้รถเขาครับ
แก้ไขได้
มาเบิ่งพี่น้อง
ผ่านข้อมูลที่สื่อสารออกไปเนี่ย
นี่ พี่น้อง อันนี้ถืกสมวกมาเลยครับนี่ ถืกสมวก
หลายท่านก็คงจะ
เบิ่งทีล่ะ
แก้ไขในเรื่องของการผูก
เอามาโชว์ มาโชว์ก่อน มาโชว์ก่อน
ธนาคารกับเลขประจำตัวประชาชน
ขาวใหญ่
เลขบัตรประจำตัวประชาชนเฮาอยู่เนาะ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ
คุยกันก็เชื่อว่า
บ่แม่น บ่แม่น อันนี้น้องชายเพิ่นได้มานะครับ
พอได้สื่อสารกัน
แม่นครับ ไปสักมาบ่นี่ครับ
เว้ากันนะครับ มันก็จะได้
สมวก
จะได้ฮู้นำกัน
เออ สั่งแล้วบ่นี่
ฮู้นำกัน
ฮะ
ไปนำกัน
ฮะ
การ
จักโล
6 โล 5
6 โล 5 ขีดครับพี่น้อง ไปสักมานะครับ สมวกนะครับ นี่สมวกนะครับ น้ำแก่งขึ้นนะครับ ทางบ้านบ่าววิทยานะครับ ห้วยทางบ้านบ่าววิทยานะครับ 6 โล 5 นะครับ ปลาค้าวพี่น้อง
ซึ่งโครงการใหม่
เอาสมวกสักเอาได้นี่ นี่ครับ นี่มาเบิ่งรอยแผลเพิ่น
ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ
แผลสมวกนะครับ นี่แผลสมวก
ธนาคารกรุงไทยเนี่ยครับ
ใหม่ๆ เลยนะครับ นี่
ผ่านธนาคารกรุงไทย
โอ้ น้องชายเพิ่นได้มานะครับ
ของกรุงไทยเนี่ยเนาะ
โอ้ ถืกสองสามด้ามนะครับ
ธนาคารแล้วก็เลือก
ในปลาค้าวตัวนี้นะครับ
แล้วก็เลือกบัญชี แล้วก็เลือกผูกพร้อมเพย์
โอ้ย
แล้วก็เลือกผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ยืนยันข้อมูล ก็สิประมาณนี้
อันนี้น้องชายเพิ่นเอามา
หรือว่าจะเป็นธนาคารออมสินก็เข้าแอปของ
จำหน่ายนะครับ อันโลเท่าไหร่นี่
ไมโม แอปของธนาคารออมสิน
โล
แล้วก็เลือก
นี่มาเบิ่งโซนนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะค่อยไปถามตัวนั้นเนาะ เบิ่งครับ
กดปุ่มลงทะเบียน แล้วก็ยอมรับข้อตกลง
น้องชายเพิ่นได้มานะครับ มันหมานพี่น้องเอ้ย เบิ่งทั้งปลาขาว อันนี้แหแม่นบ่นี่
มอง
มองนะครับ มอง ไปใส่มองมานะครับ ปลาขาวใหญ่นี่ก็คือสมวกนะครับ พี่น้อง ปลาขาวใหญ่นี่คือสมวกนะครับ ถืกสมวกนะครับ
ที่พ่อแม่เฮานะครับ
เออ
สำคัญก็คือ
6 โลกว่า
บ่ได้อยู่ เพราะว่าการไปเอาเงินการ
มาซุ่ม มาซุ่มตอนนั้นนี่ครับ
การลูกเต้า
มาอุ้มเบิ่งเนาะ
นะครับ
ใหญ่ส่ำใดอะ
นะครับ ผู้จัดการให้อยู่แล้ว เชื่อว่า
เออ สุดยอดนะครับ สุดยอด 6 โล 5 นะครับ 6 โล 5 สมวกพ่อใหญ่
สมวก
สมวก ของแท้อีหลี ของแท้นะครับ ของแท้ ขาวใหญ่นะครับ
คือผู้ใด
ใส่สวยๆ เลยนะครับ ขาวใหญ่ใสสวยนะครับ 6 โล 5 นะครับ เอาสมวกจิ้มเอานะครับ <laughs> โอ้ย ของแท้นะครับ นี่มันยังเป็นๆ อยู่เลยนี่ จังหวะ มันๆ ครับพี่ มันๆ ครับ เบิ่งดูๆ ฝนกำลังตกนะครับพี่น้อง ฟ้าฝนอากาศนะครับ กำลังมา น้ำแก่งก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ถือว่าน้องชายเพิ่นหมานแฮงนะครับ 6 โล 5 นะครับ มื้อนี้นะครับ ทางพุ้นละ น้ำแก่งน้ำหยังกำลังมาเลยครับผม มันหมานของน้องชายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมานอยู่นะครับ ทางของน้องชาย บ่แม่นของผมเองนะครับ <laughs> ไปก่อนพี่น้อง